คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคน เอฟ ซี ทั้งช่องอ้อไก่แก้วชาแนลเนาะมื้อนี้คือเก่าแล้วพี่น้องลาวพัฒนามาฝากตอนพี่น้องคือเก่า เมื่อวานก็ออกไปแล้วเนาะเลข ออกยังนะ สี่หกเอ่อสี่หกเนาะพี่น้องเนาะสี่หก สี่หก ศูนย์เก้าออกตามเลขไทยเสยเอาออตอมกะ ออกตามเลขไทย ออตอมถือที่สี่หกเด้อพี่น้องสี่หกสี่หกสี่หก นะ สี่หกออตอมมาแล้วของออตอมมาแล้ว มาเบิ่งออกไอ้แก้วมีตัวใดเขากอดข้อกันมาพี่น้องเอ้อ สี่หกศูนย์เก้า กอดข้อกันมาปั๊บปั๊บ เอาไปกันต่อ แตกแต่ออตอม ออไก่แก้วบ่แตก หยุดสถิติไว้แค่สองงวดพี่น้องสองงวดสองงวด ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ หกเจ็ดแปด แปดเนาะพี่น้อง แปดหนึ่ง หก แปด อ่ะนี่ บ่ได้ตัวใดมาติดตาม เสียดายหลุดพี่น้องเสียดายเสียดาย มาบ่ถึงหม่องเอ้าวันนี้ได้ตัวเก่าแล้วพี่น้องสี่หกแปด เดินบ่หลุด ผู้ใดมาประกบตัวใดก็หาเลือกก็เด้อพี่น้องแต่งวดที่แล้วประกบ เสียดายมันหลุด สถิติก็อยู่ที่ห้า หกงวดหลุด ไปต่อดีกว่า นะ ห้า เจ็ด เก้า สอง มีสองมาเพิ่มด้วยพี่น้อง มีสองมาเพิ่ม สี่ห้า สี่สอง สี่เก้า หกห้า หกสอง หกเก้า แปดห้า แปดสอง แปดเก้า พอส่ำนี้พอ บ่ได้มักตัวใดก็จัดการเอาเอง มื้อนี้ล่างให้เด่นสอง เน้นให้หาคู่คือเก่าพี่น้อง เน้นให้หาคู่คือเก่า อ่ะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่นพี่น้อง วันที่แปด อ่ะ ไปเบิ่งของออต้อมต่อดีกว่า ของออต้อม ออต้อม ออต้อมครับ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด เก้า สอง เจ็ดหก เก้าหก เก้าแปด เก้าเก้า เก้าสอง เด่นที่เก้ารองเจ็ด เน้นที่สอง หก เก้า เจ็ดสอง เก้าสอง เก้าแปด เก้าหก เก้าเก้า นะชื่นชอบอาจารย์ได้กับพิจารณาด้วยพี่น้อง เป็นแนวทางลาวพัฒนามืออื่นวันที่แปด <coughs> มกราคมสองห้าหกแปดพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็ฝากตอนส่ำนี้เนาะ ได้คลิปใดดีๆได้สิลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นแหละ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ